กดได้อยู่ค่ะ
เหรอเอาแล้วทำไมอยู่ดีเหมือนหยุดไปอ่ะ
สักครู่ค่ะ ยังกดได้อยู่นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอียงเอียง
เอียงครับ
เอียงตะกร้ามันกดยากว่ามันกดยากขึ้นนะ
ได้แค่หนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งรอบค่ะ
เวลาเวลามันเปลี่ยนปุ๊บอะคนมันจะหลุดจากตะกร้านั้นไหม
ไม่ค่ะถ้าเขายังอยู่
โอเค
มันก็จะขึ้น
แสงตะวัน
มันเอียงมันเอียงกลับมาฝั่งนี้แล้ว ไม่ใช่ กินตอนนี้กล้องมันเอียงอย่างนี้
อ๋อครับ
มันไม่ตรงนี้
ครับ
ของพี่ซากีเหรอ
สักครู่นะคะขอเซตระบบนิดนึง
โอเคมาเลยจ้า
โอ้โหแล้วข้าวโพดนี่ต้องดูแล้วข้าวโพด
ราคาขึ้นเรียบร้อยนะคะ ถ้าพร้อมเริ่มได้เลยนะคะ
มาเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้าน เอส ที ดับเบิลยู ไทยสแน็คค่ะ เราเป็นโรงงานผลิตสาหร่ายกรอบปรุงรสแล้วก็สินค้าเพื่อสุขภาพหลายรายการเลย
เอ้าเหรอ
ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของตัวสาหร่ายเนี่ยเรามีทุกแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสาหร่ายทอด สาหร่ายย่าง เทมปุระ
นี่โคตรเก๋
สาหร่ายม้วน สาหร่าย ธัญพืชทุกๆสาหร่ายเลยค่ะ ต้องบอกว่าเราเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์ดังทั้งในและต่างประเทศ เพราะว่าเราเปิดมายาวนาน ยี่สิบสอง ปีแล้ว
โอ้
ค่ะ
คือสาหร่ายเอ่ยชื่อมารู้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่วันนี้เราเรานำแบรนด์ original ของเราก็คือตัวของแสงตะวันค่ะ เพราะว่าของลูกค้าเอามาออก เอ่ยนามไม่ได้
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญมากที่สุดคือปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสอง ของเราครบรอบ เรานำโปรโมชั่นสุดพิเศษตรงนี้มาคืนกำไรให้กับลูกค้าค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือปกติโรงงานเราจะไม่ไลฟ์ไม่ออกงานที่ไหนเลย เพราะว่า เราอยากจะให้เกียรติลูกค้าที่เราทำตลาดอยู่
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าอย่างที่คุณการทราบก็คือเราช่วยเออเรา
บจ
เป็น เอฟ ซี ผมบจช่วยสังคมมากับผม
ใช่ใช่
ใช้คำนี้
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ แล้วก็เช่นกันค่ะ ทีมงานก็บอกว่าเราก็ควรที่จะมาช่วยตรงนี้ต่อก็เลยนำตัว best
ขอราคานิดนึงนะคะ
ตัวสินค้าหลักมานะคะ
อืม
ปกติแล้วค่ะ ตัวนี้ค่ะ สาหร่ายเทมปุระเป็น
นี่อร่อยมาก
product ของเราหนึ่งถุงสามสิบเก้าบาทค่ะ แต่ว่าในไลฟ์ถ้าลูกค้ากดตะกร้าเนี่ย จะเห็นในราคาสี่ถุงเพียง หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน อันนี้โรงงานมาเองทุกคนกดเลย
โรงงานค่ะโรงงาน
จากถุงละสามสิบเก้าสี่ถุงร้อย กดตะกร้า
ใช้คำว่าผมเสียตังค์อีกแล้ว เสียตังค์อีกแล้ว
เฮ้ย
คือวันนี้ถ้าลูกถ้าลูกค้าเดินเข้าห้างหรือเดิน
อันนี้อร่อย
ไปดูค่ะ
อันนี้ต้องกดอร่อย
อยากให้กล้องเห็นทีมงานจริงๆอ่ะมามาทางนู้นทีมงานทุกคนถือถุงสาหร่าย
ทุกคนกินสาหร่ายกันหมดเลยข้างหลังอ่ะ
กินกันหมดเลย โอ้โหอร่อยจริง
ต้องต้องแล้วก็ที่สำคัญ
สีไหนอร่อยหยิบมาให้ดูเอาสีที่อร่อยแล้วหยิบมา
ที่สำคัญทานเราไม่รู้สึกผิดเพราะเราไม่มีผงชูรสนะคะ
หยิบมาเข้ากล้อง เอาเหรอ
ไม่มีทุกตัวสินค้าในเครือทุกตัวไม่มีผงชูรส
เอาเหรอที่มันอร่อยขนาดนี้ไม่หมูชูรสเหรอ
วันนี้เข้ากล้องจะมีเข้าไปในกล้องจะมีเทมปุระแต่ว่าจริงๆที่เอามาให้ทีมงาน
ไม่รสอะไร
ข้างนอกเนี่ยก็คือจะเป็นสาหร่ายทุกประเภทวันนี้ก็คือมา ให้โปรโมชั่นตัวนี้ก่อน
ตะกร้าเข้ามายัง
ตะกร้าขึ้นอยู่ค่ะ
กดได้เลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าคำถามคือทำไมต้องเป็นสาหร่ายเทมปุระ
ครับ
ต้องบอกว่าคนไทย
ขอจาน
อุ๊ยอร่อยอ่ะ
ชอบความกรุบกรอบ ชอบความ healthy
ฮะ
อืมครับ
แต่ว่า ก็ยังต้องการความ
อร่อยด้วย
อร่อยด้วยค่ะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงค่ะ ช่วงเวลานี้ก็ค่อนข้างจะดึกแล้วบางทีหยิบมาแล้วรู้สึกไม่ผิด
อืม
ทานอะไรดีนะ
ครับ
ก็ต้องเป็นสาหร่ายเราสินะเออ
นี่เลยอ่ะฮะ
นะคะค่ะเพราะฉะนั้น
เออ เป็นรสต้มยำ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวปาปริก้าค่ะ
เอาปาปริก้าอันนี้ต้มยำอันนี้ต้มยำ
ค่ะต้มยำค่ะ จะเป็นต้มยำสมุนไพรนะคะ
รสไหนคือ the best คนซื้อเยอะสุดฮะ
The Best ตอนนี้ที่ส่งไปจีน ตอนนี้เราตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เราส่งให้กับ Sam's Club ในเครือ Walmart ค่ะ
ถุงใหญ่
ครับ
เฮ้ยทุกคนกด
ซึ่ง
sour cream เนี่ยฮะ
เถอะ
sour cream ค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งตัวนี้ถ้าไปที่เมืองจีนเนี่ย
ทำไมมีแต่ของดีๆวะวันนี้
จะจะจะอยู่ที่ประมาณถุงละ สี่ถึงห้าร้อย บาท ถุงนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ สี่ถุงหนึ่งร้อยบาท
สี่ถุงร้อยอย่าปกติถุงละสามสิบเก้าทุกคนสี่ถุงร้อยห้าสิบสามใช่ไหม
รบกวนขอตัวแทนจำหน่ายนอนหลับไปก่อนช่วงนี้อย่าเพิ่งมา
สี่ถุงร้อยทุกคนกดเลย
กดเลยครับผม
อันนี้อร่อยมาก
ใช่ค่ะ
อร่อยอร่อยเลยพี่พี่เขียนแบรนด์ดังๆนี่เป็นลูกค้าให้ผมหน่อยเขียนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ชื่อแบรนด์
สามร้อยบ้านแล้วค่ะ
สามร้อยบ้านเร็วมาก
โอ้โห พี่ปังมากไวมาก
ปังมาก
โอ้โห
อร่อยมากค่ะทุกคนตอนนี้อร่อยมากแบบ
อร่อยมาก
อร่อยมากหมดแล้วนี่
ปกติ
มีแบรนด์ลูกค้าไหมที่แบบดังๆอ่ะที่แบบทำกับ
หมดแล้ว
เออครับ
พี่อ่ะ
คมคอแต่อันนี้คือไม่มีเลย
อันนี้อันนี้เดี๋ยวขอ
สีชมพูอะไรเพื่อน
อันนี้จะเป็นลูกค้าที่เราส่งทั่ว
ชมพูอ่ะ
อ่ะดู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 หลังบ้านดูหลังบ้านพี่เดี๋ยวชูไปเดี๋ยวลูกค้าตกใจ
โลก อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
อืม
ลูกค้า อันนี้เปิดตัวลอตเต้มาร์ทที่เกาหลีค่ะ
โอ้โห
อ๋อของแบรนด์เกาหลีอันนี้เกาหลี
อันนี้ถ้าไปเกาหลีนะคะ จะตกซองละประมาณหนึ่งร้อยบาทค่ะ ก็คือเท่า
อืม
อันนี้ก็คือเราทำใช่ไหมฮะ
กัน ใช่ค่ะ เราเป็นโรงงานค่ะเท่ากันนะคะ
อ๋อ
ถ้าไปเกาหลีลอตเต้มาร์ทคือหนึ่งร้อยค่ะ ไม่ต้องซื้อนะคะ ถ้าเป็นคนไทยมาที่โรงงานได้
เฮ้ย
บอกว่าบอกว่ามาจาก
เฮ้ย
โคชูจัง
ไลฟ์นี้ค่ะ โคจูจังใช่ค่ะ
โอ้โห
ห้าร้อยบ้านแล้วค่ะ
ห้าร้อยบ้าน
โอ้
โคจูจังบอกชินจ้ะใช่โคจูจังใช่ไหม
ทุกคนสี่ถุงร้อยอันเนี้ยไอ้สีเนี้ยอร่อย
ค่ะ
จริง
กดเลยนะคะทุกคนอร่อยมาก
พี่
อันนี้ก็ก็จะมี
ผมว่า แบรนด์พี่คนรู้จักหมดแล้วแหละถ้าอย่างนั้นน่ะ
หลังบ้านเขากินหมดอ่ะ
จริงๆ โซนนี้ถ้าเผื่อว่าย้อนไป ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย เป็นขาเดินช้อปปิ้งที่ Impact เมืองทอง
หมดเวลาค่ะ
ยังไงต้องเจอเราแน่นอน
ต่อต่อพี่ต่อให้
โอเคครับ
ค่ะ
อ่ะหน่อยหน่อย
เออกดตะกร้า
แล้วก็อันนี้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจที่เราส่งไปทั่วโลกนะคะ ซึ่งราคาบอกเลยว่าถ้าวันนี้คุณเป็นคนไทยเนี่ย คุณได้ราคาพิเศษ
โอ้โห
คุณต้องซื้อเพราะว่า
ล้านแปดละ
ล้านแปดแล้ว
มันเป็น มันเป็นต้นทุนที่สิทธิ์ที่คุณควรจะได้จริงๆ
เออ
อันนี้คือเราเราทอดแล้วเราอบเลยไหมคะเพราะว่ารู้สึกกินแล้วมันแบบไม่
ฮะ
พี่กิน
ใช่ใช่ค่ะใช่
ต้มยำไหม
ก็คือเราเราจะมีตัว
พี่ต้องก่อนนะ
ที่จะ ขจัดน้ำมันเพราะฉะนั้นคือ
หลังบ้านกินหมดแล้วนะคะ
ถ้าถ้าขยำเนี่ยจะไม่จะไม่มีเอ่อเม็ดน้ำมันเลย
เออใช่รู้สึกมันดีมากเพราะมันไม่มีน้ำมันแบบ
ใช่
เออ
ติดคอ
คือคืออย่างที่บอกค่ะก็
อ๋อไม่มีน้ำมันใช่ในซองก็ไม่มีน้ำมันเลยทุกคน
ไม่มีน้ำมันไม่มีผงชูรส
ไม่มีน้ำมันเลยไม่มีชูรสด้วย
เออจริงจริงจริงๆน้ำมันมีแต่เพื่อให้มันกรอบ
อืม
แต่ว่าเรามีตัวสลัด
เก้าร้อยบ้านแล้ว
โห
ต้องบอกว่า
แต่ในซองมันไม่ได้เป็นน้ำมันเยิ้มๆมันๆอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ที่ซองเราจะเขียนเลยว่าไม่มีผงชูรสค่ะ ทุกซอง
อืม
ตั้งแต่วันนี้อยู่มาทั้งวันเพิ่งเห็นแบรนด์เนี้ยที่บรรยากาศข้างหลังอบอุ่นมากแลกกันชิมรสนั้นรสนี้
ทุกคนทุกคนถือคนละ
ค่ะ
ทุกคนถือคนละซองแล้วก็แลกกันชิมรสนั้น
ซอง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับ
รสนี้
โอ้โห
ผม
ที่มากไปกว่านั้นค่ะ สาหร่ายทุกคนรู้จักว่าเป็น superfood ค่ะ เพราะฉะนั้น top five ในฝั่งประเทศที่ไกลๆ เราไม่เอ่ยประเทศเขายกย่องว่าเป็น superfood เพราะฉะนั้นคือ top five superfood ควรที่จะมีติดบ้านทุกบ้านค่ะ
เออสี่ห่อร้อยทุกคนต้องคิดอะไรอ่ะสี่ห่อร้อย
คุณไป search Google ได้เลยสาหร่ายมีประโยชน์วิตามินแร่ธาตุกับร่างกายมากกว่า แปดสิบ ชนิด มีไฟเบอร์สูง
อันนี้อร่อย
มีธาตุเหล็ก คุณผู้หญิงทานดี มีไฟเบอร์สูง บำรุงผม ผิว แล้วก็ระบบขับถ่ายค่ะ เพราะฉะนั้น วันนี้ที่มานำเสนอยังไง
ปาปริก้า
ยี่สิบปีที่แล้วกับตอนนี้ก็คือน้ำหนักเท่าเดิมค่ะ
ปาปริก้ายังไม่กิน
อ่า
อืม
เราพูดอะไรมากกว่านี้
คุณพี่ขาตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าหนึ่งห่อนะคะจะมีความจุอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมเนาะจะมีทั้งหมด
ค่ะ
สี่ รสชาตินะคะ
สี่เหรอ
ต้องบอกเลยว่ากรอบ
หกป่ะ
หกน่าจะ
หกรสชาติ
หกใช่ไหมหก
หกอ่าใช่
หกรสชาติค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าคุณพี่ซื้อไปอ่ะคุ้มนะคะ
หมดเลย
ในเรื่องการกรอบอร่อยแล้วก็กินเล่นได้นะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งเนาะใครที่กำลังจะจัดปาร์ตี้นะคะ ในเรื่องการแบบว่าปีใหม่
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
นะคะ ใช่ไปเจอเพื่อนนะคะ สามารถนะคะกดไปนะคะ
สี่ห่อร้อย
ใช่คุ้มมากๆ
สี่ห่อร้อยต้องซีเรียสได้คุณหาได้เหรอสี่ห่อร้อย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้รสข้าวโพดยากค่ะ
อันนี้บูโน่ชอบ
ต้องบอกว่า
พันแปดร้อยบ้านแล้วนะคะ
พันแปดร้อยบ้าน
ฮะ
อันนี้ค่ะ
พันแปด
หนึ่งล้านเก้าแสนบาทแล้ว
โอ้โหทะลุทะลุ
พันแปดร้อยบ้านแล้วทุกคนตอนเนี้ย
อันนี้ค่ะ เป็นแหล่งวัตถุดิบที่เราเอามาจากเกาหลีใต้ค่ะ
ฮะ
แหล่งวัตถุดิบของเราจะอยู่ใต้สุดของเกาหลีใต้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปดูแผนที่โลกใต้จากทะเลแล้วเนี่ย
เอาพี่พี่พี่
ลูกค้าขอไม่เปิด
พี่จอดอ่ะ
อ๋อขอโทษ
อ่าเดี๋ยวเราได้พิมพ์พูดเราได้
อ๋อ
เรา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 ขอ
I love TikTok I love TikTok
I love TikTok นะคะ
อ๋อค่ะ
พูดเราได้ อ่ะ
I love ค่ะ I love
อ่ะ
เพราะฉะนั้นคือแหล่งวัตถุดิบของเราค่ะ ก็คือจะเป็นแหล่งวัตถุดิบที่สะอาด มีคุณภาพ แล้วก็มีใบนำเข้าเรียบร้อยนะคะ ถ้าในส่วนของอันนี้ให้ดูได้ไหมคะกรรมวิธีการผลิต
อืม นี่ก่อนมันจะจับจอแหละ
อ๋อไม่ได้ โอเคค่ะ
อ่า
ก็งั้นงั้นให้คุณกันดู
อืม
อันนี้จะเป็นฟาร์มสาหร่ายค่ะ ซึ่งเขาจะเลี้ยงคู่
สองพันบ้านแล้วนะ
เอ้
โอ้
ย
ซึ่งเขาจะเลี้ยงคู่กับหอยเป๋าฮื้ออันนี้
ครับ
อันนี้เพราะฉะนั้น
ใครกินเจนะคะซื้อไปกินได้เลยค่ะ
อันนี้ข้อมูลในตะกร้ามีไหมฮะ ในตะกร้ามีไหมเผื่อว่าใครอยาก
เอ่อ
ตัวนี้นะคะมีเจ
จะดู
อ๋อ เดี๋ยวลงเพิ่มให้ค่ะค่ะได้ค่ะ
เออได้ไง นะครับ
คนเจ
อัน
ใคร
กินได้
นี้ก็จะเป็นโรงงาน
คนกินเจกินได้
คือสาหร่ายจะต้องเอาไปแปรรูป
โห
เอาไปตากแห้ง ฆ่าเชื้อ แล้วก็ส่งเข้า ส่งมาที่ประเทศไทยเราก็คือจะเป็นคอนเทนเนอร์แบบนี้
เฮ้ย
โอ้ย
นะคะ เสร็จแล้วมาที่โรงงานเรา เราก็จะแปรรูป จริงๆ คือมี มีหลายแบบ อยากให้ลูก คุณลูกค้าก็อยากจะมองว่าในจอคืออะไร
ทุกคนที่ผมดูเมื่อกี้มันคือสวนเขามันคือฟาร์มของสาหร่ายที่มันอยู่กลางทะเลผมจะเล่าให้เป็นสาหร่ายที่อยู่กลางทะเล
เล่าเล่าเดี๋ยวเราเล่าเอา
ใช่ใช่
เยอะๆเยอะๆเหมือนเป็นฟาร์มแล้วก็เขาก็มีการแพ็ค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 แล้วส่งกล่อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่งจากเกาหลีมาสู่ไทย
อันนี้ก็คือส่งออกทั่วโลกก็คือ สิบห้า ประเทศ นี่ก็คือทำให้กับแบรนด์ใหญ่
โอ้โห
ค่ะ
ส่งออกสิบห้าประเทศ
มีฮาลาล
ทุกคน
ค่ะ
อยู่เกาหลีนะถุงละร้อย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ไทยสี่ถุงร้อยทุกคนกดเลย
ตัวแทนไปนอนหลับก่อนนะคะ
เออ
เออเอาจะสองล้านแล้วนะเนี่ยหนึ่งเก้าห้าแล้ว
เนี่ย
เอาให้สมสองล้านไปเลย
ทุกคน มันต้องมันมันถ้าใครเคยกินอาหารได้ปะล่ะ
สองพันบ้านผ่านไป
แล้วยิ่งดึกคนดูยิ่งเยอะ
สี่ถุงร้อย
คือ
ฮะไม่ต้องคิดมากแล้วกดเลยอันเนี้ย
ค่ะให้ให้ให้น้องๆทานไม่ผิดค่ะเพราะไม่มีผงชูรสค่ะ
นี่ให้
อันนี้ทานได้เลย
พี่ผมซื้อไปแล้วยี่สิบถุงเมื่อกี้เรียบร้อย
อ๋อทีมงานเดี๋ยวไม่พอส่งมาให้อีกค่ะเพราะโรงงาน
โอ้ยพอแล้วฮะ
โรงงานอยู่ใกล้ๆค่ะ
ทีมงานน่ะนั่งกินกันเต็มหลังบ้านทุกคนตอนนี้ทุกคนกินทุกรสอ่ะ
มุบมับมุบมับมุบมับอยู่ข้างหลังน่ะ
อร่อย
น้องน้องคนที่พูดเสียงผู้หญิงอ่ะไม่
เอาเจนไปไหนนะ
ไม่มี ทุกคน
เฮ้ยโอ้โห
สาระทุกคนนะช่องผมอาจจะมีเฮฮาแล้วก็มีสาระตอนนี้ทุกคนไม่ได้ยินเสียงสาระคือสาระไปกินขนมอยู่
ใช่ใช่
ตอนนี้สาระกำลังไปกินขนมอยู่
เมื่อกี้น้องคนสวยนั่งอยู่มุมนี้ไม่ใช่
ใช่
ใช่ไปตอนไหนเนี่ย
ต้องต้อง
ไปเรียกคนสวยทีนี้ก็กินหลายห่อเลยทีนี้
บรรยากาศด้านหลังคือทุกคนกำลังลุมกินขนมอยู่กินอะไรเนี่ย
ทีนี้กินเพลินเลยทีนี้
เพลินเลย
ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นว่าปากเนี่ยจะเลอะ
มีคนนั่งขำมาเลยพิมพ์มาแล้วป่ะสี่ถุงแปดสิบห้าบาทค่ะโอ้โหนั่งขำ
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
ได้ TikTok ช่วยอีก
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ค่ะ
เออ มีโค้ด
ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วบอกว่ามาจากไลฟ์นี้เนี่ยไปสาหร่ายที่โรงงานไปกินฟรีได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่
ที่เกาหลีอะ
พี่พูดเป็นเล่นนะ
พี่คนดูเยอะอยู่นะพี่ไปพี่รู้
คนดูเป็นหมื่นนะ
ไม่แต่ดอกจันว่าทานได้จำกัดกี่ชิ้น
อ๋อ
แบ่งแบ่งกันทานเพราะว่า
ไปอุดหนุน
ไลฟ์ของเราอ่ะเป็นไลฟ์ต้องบอกว่าเราช่วยเหลือ
ไอ้เจ๊เจ๊
เฮ้ยเฮ้ย
สังคมก็
สอง
และถ่ายคลิปทันป่ะถ่ายคลิปทันป่ะถ่าย
จะสองล้านแล้ว
ยังไง
คลิปทันป่ะ
อ่าดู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 
ถ่ายคลิปทันป่ะ
ถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ยังไงอีกหนึ่งออเดอร์อีกหนึ่งออเดอร์อีกหนึ่งออเดอร์
และถ่ายคลิปทันมาแล้ว เดี๋ยวกิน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 
เอาเอาอีกนิดอีกนิดนึง
หนึ่งออเดอร์
สาม
แรงมาก
ลืมลืมไปมากมากไปกว่านั้นค่ะ โรงงานของเราค่ะไม่ว่าเทศกาลเจ เทศกาลอะไรที่เราช่วยเหลือสังคม
รูปตอนลอยต้องมีนะ มันต้องมีตอนลอยนะ สามพันบาท
โอ้
อันนี้ต่อหน้าพระที่ห้อยมาเลยนะคะ
อ่า
ทุกเทศกาลเนี่ยเราในโรงงานเรามีตู้ธรรมะค่ะ
อืม
เราเรามีช่วยเหลือสังคมก็คืออย่างโดยเฉพาะกฐินหรืออะไรเนี่ยเราก็คือช่วยเหลือสังคมหลากหลายเพราะฉะนั้นคือทุกถุงที่ลูกค้าซื้อ
จ้ะ
คุณได้คืนสู่สังคมค่ะ
อ๋อ เพราะเขาช่วยเขาช่วยสังคมกับผมมาตั้งพักใหญ่แล้วนะพี่เขาช่วยมาตลอดนะครับนะก็เดี๋ยว ตอนนี้ผมให้เวลาทุกคนกดทุกคนคงรู้อยู่แล้วล่ะ ว่าคือเอียงสี่ถุงร้อยไม่ต้องพูดเยอะบางคนได้แปดสิบห้าด้วยสี่ถุงแล้วทุกคนหาได้ที่ไหนจากถุงละสามสิบเก้านะอยู่เกาหลีแต่ถุงอีกเป็นร้อยแต่ตอนเนี้ย สี่ถุงร้อย
ในความรู้สึก
อิสลามกินได้ไหมครับมีคนถาม
เดี๋ยวพูด
อิสลามได้ไหมฮะ
มาถามมาหลายคน
ได้ได้ค่ะได้
อิสลามได้ฮะ
พูดพูดแทนนะคะก็คือว่าเก็บเงินปลายทางแล้วก็
เก็บเงินปลายทางนะคะได้ไม่เสียค่ะใช่ไม่ส่งฟรีต้องบอกกันเลยว่านะคะก่อนหน้านี้ก่อนเริ่มไลฟ์นะคะเต็มโต๊ะเลยแต่ตอนนี้นะคะพี่กันกินหมดแล้วค่ะ
เก็บเงินปลายทางแล้วก็ส่งฟรีค่ะ
เอ้ย
พี่กันกินหมด
เออ
พี่การคนเดียวเลย
ขนาดนี้แล้วพี่จะไม่กดได้ยังไงนะคะสี่ถุงร้อยเท่านั้น นะคะใครจะกดรีบกดเลยนะคะมีเก็บปลายทางส่งฟรีด้วยซื้อตุนได้ซื้อตุนเลยแล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้วต้องเอาไปฝากลูกฝากหลานแล้วค่ะนะคะแล้วก็บอกเลยว่าคุณตาคุณยายก็อยากกินเหมือนกันนะคะซื้อไปฝากเลยนะคะสี่ถุงร้อยเท่านั้นจ้า
โอ้โห
อ่า
เอ้ คนพูดกินไปกี่ถุงแล้วครับเมื่อกี้
สาระสาระกินจนอิ่มแล้ว สาระกินจนอิ่มแล้วสาระกลับมาแล้ว
ผม
เมื่อกี้หลังบ้านจ้วงกันแหลกเลย
รู้สึกเหมือนพี่เขาเป็นแบบเป็นเมสซี่เป็นปาเกียวเลยเพราะว่าเมื่อกี้เราขายเก้าอี้ปังใช่ไหมมันหลายแสนอะแล้วพี่เขายืนอยู่ตรงนั้นแบบเอ๊ะเขาจะเอาอะไรมาขายจะแบบไปทำไงต่อวะเนี่ย
เออ
เขาขึ้นมาเหมือนเขาใช้หมัดฮุกแบบปัง
เออ
เนี่ยเขาขายได้สามสี่แสนเนี่ยโอ้โห
เออ
ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมันมีเคล็ดลับในการทานสาหร่าย
ยังไงครับ
คุณทานเสร็จคุณทานน้ำตามเยอะๆค่ะ
แล้วทำไมฮะ เคล็ดเป็นเคล็ดลับนะฮะ
มันมันจะ freeze ในส่วนของเรื่องน้ำหนัก
อ๋อมามาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่า
เออมันเออมันจะ freeze ในส่วน
เออ
ของ
I love TikTok I love
I love TikTok ค่ะ มันจะ freeze ในส่วนของสุขภาพ แล้วก็คุณทานแล้วคือคุณอิ่มได้นาน
อ่า
อืม
มันมีไฟเบอร์สูง
เอาเหรอ
อ่า มีอย่างที่บอกไป
เขาใช้เสียง
search Google ได้ค่ะ มันมีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุ
โหมัน มันกินมันมากเลยอ่ะ
ค่ะ
มันอร่อยพี่กัน
ทานน้ำค่ะ ทานน้ำ ทาน
มัน
แล้วมีทั้งหมด
น้ำแล้วจะอิ่ม
เออมีน้ำไหมมีน้ำไหม
หกรสชาติด้วย
น้ำน้ำหน่อยนี่พี่ข้างๆพี่น้ำพี่
มีทั้งหมดหกรสชาตินะคะสี่ถุงร้อยคุณพี่อยากกดพี่กดได้เลยซื้อตุนได้เพราะว่าวันนี้นะคะเขาจัดโปรโมชั่นให้ช่องพี่กันเท่านั้นนะคะสี่ถุงร้อยกรอบแล้วก็บอกเลยว่าเป็นตัวรสชาติที่โอ้โหทุกคนต้องลองชิมนะคะต้องบอกเลยว่าจริงๆนะคะตัวนี้กรอบแล้วก็เป็นตัวสาหร่ายนะคะที่ดูแลสุขภาพเราด้วยนะคะกดในตะกร้ากันก่อนได้เลยค่ะมีหกรสชาติสี่ถุงร้อยจัดส่งฟรีไม่มีมีปลายทาง
โอ้ นี่ อืม เฮ้ย
อ่า
เอ๊ะ
อ่า
ตอน
ไง
นี่
นี้รส
ผมบอก
ตัวสาระยังไม่กลับมาเลยเนี่ย
ดั้งเดิม รสดั้งเดิมกดไม่ได้แล้วครับ
กดรถดั้งเดิมหมด
ใช่
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดค่ะ
แต่ถ้ากดหนึ่งถุงยังได้อยู่
อ่า
ได้ค่ะ
แต่ค่ารถไม่ได้แล้ว
อย่างนี้ผมจะบอกงี้นะคือตอนเนี้ยผมเนี่ย คิดว่าวันเนี้ยของที่แบบจะของกินที่แบบปังๆของวันเนี่ย
อืม
อืม
จะไม่มาแล้ว
อืม
วันเนี้ยมีของกินที่ปังที่สุดของวันนี้คือสาหร่ายอันนี้
นี่ไงนี่ไง
สี่ถุงร้อยคุณหาได้จากที่ไหนจากห่อเดียวสามสิบเก้าบาทส่งฟรีมีปลายทางทุกคนเอ๋ย
ใช่ เออ
กดตะกร้า
เออ
เอ้ ย
นี่ถ้าเราได้กินนะ
ไปสามพันห้าร้อยบ้านแล้วค่ะ
เอ้ยโอ้โ
กดยืนยันออ
เดี๋ยว
ห
เดอร์เลยนะคะสี่ถุงร้อยเท่านั้น
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสัญญาว่า ไลฟ์ครั้งถัดไปถ้า สิบเอ็ด สิบเอ็ด ได้รับเชิญ จะส่งจะส่งตัวปังอีกตัวที่เป็นตัวขายดีที่สุดของบริษัทอีกตัวมา
ได้แน่
อ่า
ค่ะ
เอ๊ะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปทำ
พี่เนี่ย
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
เดี๋ยวขอไปรีดราคาทุน
พี่ พี่ได้ตั๋วสิบเอ็ด
ราคาทุน
สิบเอ็ดเดี๋ยวนี้ครับ
เอ้
เอ้
ย
ย
ไป
ค่ะ
เออ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดนี่เหมือนการ
จะได้จะได้
มา
ประกวดเรา
ร่วมกันทำบุญ
ครับ
ด้วยกัน
ได้ตั๋วพี่สุดยอดนะ
มามา
ค่ะ
ทุกคนดูดิมันไหลแบบไหลไปเรื่อยๆอ่ะ
พี่คือแบบโอ้โหเรียกว่าไงอะ
ใช่โอ้โห
ดาวรุ่งพุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้
เออตอนแรกแบบว่ามองแล้วแบบเฮ้ยแล้วพอได้กินเข้าไปแล้วโอ้โห
อืม
เขายืนกิน
โอ้ยอร่อย
นี่แล้วเจอราคาอีกโอ้โห
คือตอนนี้พี่เขามาห้าลังเรากินหมดไปแล้วนะคะสี่ลัง
จริงเหรอ
เออ
เมื่อกี้มีทีมงานไม่ถูกกันยังแบ่งอะไรให้เธอไปกินสิเออไม่ถูกกันยังแบ่งสาหร่ายกัน
มันอร่อยบอกเลยว่าอยู่หน้าจอเฉยๆนะคะไม่ได้ต้องกดยืนยันออเดอร์เท่านั้น
เอ อ
สี่ถุงร้อยนะคะ
กดเลยกดเลยกดเลย
เออ
มีหกรสชาติ
สี่ถุง
โอ้ยของกินนี่โอ้โหมันว่ะ
กดได้เลยแล้วก็ใครที่กินเจสามารถกินได้ซื้อไปฝากลูกฝากหลานฝากญาติผู้ใหญ่คุณป้าคุณน้าคุณอาซื้อไป
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เลยค่ะ หรือว่านะคะช่วงปีใหม่ตอนนี้นะคะอยากไปแบบว่านะคะนั่งกินกับเพื่อนนะคะก็ซื้อไปได้เลยหรือว่าใครที่นั่งดูซีรีส์เกาหลีนะคะอยากไปกินกับคุณแฟนหรือว่าคุณแม่กดไปได้เลยค่ะมันกรอบอร่อยค่ะ
อืมมีเจด้วย อ่า
เอ้ ยกดได้เลยครับผม
ทุกคนผมบอกให้นะถ้าขนมอันเนี้ยมันไม่ปังคนหลังบ้านตอนเนี้ย
โอ้
ทุกคนถ้าขนมอันนี้นะสาหร่ายอันเนี้ยไม่ปังนะออกไปไม่ถึง สี่พัน บ้านนะครับ
เออ
แล้วตอนเนี้ยบรรยากาศคือผมกินหลายรสอร่อยมากแล้วหลังบ้านผมแย่งกันกินตัวนี้
เอ้ย
ตอนนี้โปรโมชั่นจากหนึ่งถุงสามสิบเก้าบาทตอนนี้สี่ห่อหนึ่งร้อยคุณหาราคาแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วกดตะกร้าครับผมกดตะกร้า
เออ กดตะกร้าเลยและตอนนี้ไปถึงสองล้านหนึ่งแล้ว
คุณพี่นั่งยาวๆไปเลยค่ะนะคะสี่ถุงร้อยเท่านั้นนะคะกดได้เลยค่
ยอด
เย
ะ
สี่ถุงร้อยอ่ะทุกคน
้ โอ้โหไปแล้วสี่พันบ้าน
คือคือคือจริง
สาหร่ายเทมปุระคุณหาอย่างนี้ได้เหรอสี่ถุงร้อย
ใช่ใช่ใช่
แล้วนี่โรงงานมาเอง
กินได้เรื่อยๆเลยอ่ะ
ต้องเจอแบบนี้เจอโรงงานมาเองแล้วของเนี่ยคุณจะได้ราคาที่แบบลดแหลกอ่ะ
เนาะ ใช่
อันนี้ไม่มีใครหาได้นะปกติซื้อนี่ก็ถุงละสี่สิบบาท
ใช่ใช่
ใช
นะ
ใช่ใช่ต้อง
่
ใช่ไหม
มี
ปกตินะคะบอกเลยว่าไม่ใช่ราคานี้นะ
สี่สิบ
ใช่ป่ะ
คะเฉพาะช่องพี่กันเท่านั้นใช่
สามสิบเก้าเออ
ครับ
แต่ว่าวันนี้สี่ถุงร้อยไงนะคะแล้วก็เก็บปลายทางนะคะได้แล้วก็ไม่เสียค่าส่งอีกด้วย
เออ
อยากกินนะคะต้องกดเท่านั้นนะคะมีเฉพาะหน้าไลฟ์นะคะลงไลฟ์ไปแล้วราคาจะดีดเด้งเป็นตัวราคาเต็มนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าซื้อฝากซื้อตุนซื้อไปได้เลยค่ะอย่าดูอย่างเดียวนะคะบอกเลยว่าวันนี้มีหกรสชาติจ้า
อ่า
มาเลยมาเลยกดเลยครับผม
โอ้โหยังไหลรัวๆนะคนอยู่ในตะกร้าเบียดกันหลายพันคนเพื่อที่จะกดเอาตัวเนี้ย
มามามา อ่า
ต้องต้องต้องบอกเพราะว่าถ้าเป็นลูกค้าสายไลฟ์เนี่ยจะไม่เห็นเราที่ไหนจริงๆนะ
ไม่ไปไหนเลย
ฮะ
ไม่ออก
ไม่ออก
เพราะว่าเราเราเป็นโรงงานเราจะมา
เออ
อย่างที่บอกตัวแทนเรา
อืม
ช่วงนี้ให้ไปหลับก่อน
อ่า
เพราะถ้าตื่นมาเรางานเข้า
อ่า
เออ
ให้เขา
เพราะฉะนั้น
ให้ให้ตัวแทนย่องไปหลับก่อน
อ่า
ใช่
โรงงานมาเอง
ใช่ค่ะ
ราคาเนี่ยแบบ
ใช่ใช่
เดือดมาก
แล้วก็แล้วก็ที่สำคัญคือเนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเรานำสินค้าไทยส่งไปจีนตัวเนี้ยได้เยอะมาก
โอ้
ทางทางเกาหลีเราได้ราคาที่ดีเพราะถ้าถ้าไม่มีตรงนั้นเนี่ยเราก็มาทำโปรวันนี้ไม่ได้
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นสิทธิ์ของคุณเนี่ยวันนี้รับไว้เถอะค่ะแค่ร้อยเดียว
ครับ
เออ บางคนกดได้แปดสิบกว่า
มาเลย
ไม่ทำไมถูกจัง
กดได้เลย
TikTok ช่วยเยอะมาก
ใช่ใช่
สี่พันห้าร้อยบ้าน
สี่พันห้าร้อยบ้าน อันนี้จะทำสถิติเลยไหมเจ้าเนี้ย
เออใช่
คือถ้าเป็นสายขนมเราอย่างนี้
ครับ
สายสบู่เนี่ยเรามีแล้ว
อ่า
ใช
ที่ไปสิบเอ็ด สิบเอ็ด
่
อ่ะฮะ
อันนั้นคือ หมื่นหนึ่งพัน บ้าน
โอ้โห
อันนั้นของจริงแต่ถ้าสายขนมเนี่ยของเรานี่มีเกิดเกิดถ้าของกินอ่ะเป็นของกินมีกุนเชียง
ค่ะ
ใช่กุนเชียงแล้วก็ยัง
อ่าคุณเชียง มี
กุนเชียง
มีข้าว
อะไรนะ
ใส่ข้าวข้าวได้เยอะมาก
ข้าว
ข้าว
ค่ะ
น้ำพริกข่า
น้ำพริกค่ะ ก็ น้ำยากะทิปลาแซลมอน
อ่ากะทิปลาแซลมอน
น้ำยาที่ปลาแซลมอนสายจะสายขนมเนี่ย
ยังยังไม่มีไง
ยัง
เบอร์หนึ่งตอนนี้
ใช่
อ่าอ่า
ของพี่เป็นเบอร์หนึ่งผมดันให้เต็มที่
นี่เบอร์นี้เบอร์นี้ เบอร์นี้เบอร์นี้อ่าเบอร์
จริงจริงจริงสาหร่าย
อ๋อไม่ได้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 เบอร์
เออ
อ่าไม่ได้
I love TikTok
จริง
I love TikTok I love TikTok
จริงจริงสาหร่าย
ใช่ มีในวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แน่นอนค่ะ ถ้าเป็นตัวสาหร่ายนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ขายแบบว่า โอ้โห ได้ยอดเยอะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่นะสี่ถุงร้อยเท่านั้นนะคะ มีเฉพาะหน้า
สี่ถุงร้อย
ใช่ครับสี่ถุง
ไลฟ์
สี่ถุงร้อยทุกคนหาได้ไหนเป็นสาหร่ายเทมปุระทุกคนดูนี่
ร้อย
สี่ถุงร้อยทุกคนหาจากไหน
ขอ ขอขอความกรุณาอย่างหนึ่งถ้าถ้าได้ราคานี้แล้วไปที่ห้างเนี่ยอย่าอย่าไปพูดกับ
จ้ะ
พี ซี ที่ห้างว่าได้ราคานี้จากที่นี่นะ
<laughs>
โรงงานแย่แน่ๆแค่ตรงนี้ค่ะ
ราคานี้จบแค่ที่ตรงนี้ ราคานี้ได้แค่ที่ตรงนี้จบแค่ที่ตรงนี้นะ
ห้าง
ทุกคนไปห้างไปที่อื่นคุณมาเทียบกับตรงนี้ไม่ได้เพราะโรงงานมาเพื่อตรงนี้
ใช่ใช่
ราคาที่นี่เท่านั้นคุณออกจากตรงนี้ไปคุณจะไม่ได้ราคานี้
ใช่ค่ะใช่
คุณเก็ตนะถือว่าเราเข้าใจตรงกัน
ค่ะ
พี่ก็บอกว่าอย่าไปบอกคนอื่นข้างนอกว่าฉันเคยซื้อที่ไลฟ์กันจอมพลังได้สี่ถุงร้อย เพราะอันนั้นคือตรงนั้นตรงนี้คือเฉพาะแค่ที่นี่เท่านั้นครับผม
เอ้
เฮ้ย
โอ
ยกดเลยกด้
ย
ใน
เลย
ไหนๆทุกคนก็ช่วยกัน support เนอะ เดี๋ยวจะ ในบางกล่องโรงงาน จะแถมเพิ่มอะไรบางอย่างไปให้ค่ะ
เออ แล้วเอ้ยทุกคนไปเปิด
รอรับรอรับ
เปิดกล่องนะ
เออ
ทุกคนต้องดูของด้วยไม่ใช่แค่หยิบของมาแล้วโยนออกไป
ค่ะ
แต่ทุกคนต้องดูในกล่องเผื่อพี่เขาใส่ของอะไรพิเศษเข้าไปให้ในกล่อง
เอ
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยว
ด้วย
อ
แถมแถมเพิ่มไปให้
มีลุ้นมีลุ้น
ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิป
แถมเพิ่มไปให้
ทุกคนคิดดูนะ สี่ถุงร้อย ตอนนี้กดไปจากในหลังบ้านเกือบห้าแสนแล้ว
ค่ะ
ดูดิทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าสาหร่ายเทมปุระมันราคาเท่าไหร่ แล้วหาได้เหรอ
อืม
สี่ถุงร้อยครับ
รบกวนลูกค้าถ้าใครได้ได้กล่องที่มีแถมไปให้อ่ะช่วยทำคลิป รีวิวแล้วปัก ตะกร้าปัก
อ่ามา
ช่วย ดันช่องให้หน่อยนะคะ
ได้เลยได้เลยใครได้ของ
ได้จ้ะ
ค่ะ
อันอันนี้นะทุกคนรสนี้ผมชอบมากอร่อยมาก
ไปแล้ว
ใช่
แล้วมีไอ้ต้มยำกุ้งอยู่ไหนเนี่ยอ่าอันนี้
คือคือรถเนี้ยเราเราต้องบอกเราพิชงานกับทางจีนเนี่ย
ครับ
ไอ้เราพูดเครือได้ไหม
อ่า
ไม่ได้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 
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
เป็นเป็นเป็นเครือใหญ่
อ่า
top top two เนี่ยเรา
อ่าไม่ได้
หนึ่งหนึ่ง
อ่า
อ่าต้องบอกเลยว่านะ
อ่าไม่ได้
อ่า
คะใครอยากได้กดได้เลย
ห้าพันบ้าน โอ้ขนมมาห้าพันบ้านนะทุกคน ห้าพันบ้านแล้วนะครับออกไปถึงห้าพันบ้านแล้ว
มันจึ้งจริงๆค่ะสี่ถุงร้อยนะคะ บอกเลยว่าไม่เสียค่าส่ง
มาแรงเกินต้าน
ใช่แล้ว
เดือนเดือนหน้าเนี่ยเราเราจะเปิดตัวรายใหญ่
เพี่ส่งให้หนูเพิ่มนะคะ
รายใหญ่ในจีนด้วยแล้วก็ตอนนี้ทีมงานเราอยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้ค่ะ
ครับ
ไป search ดูได้นะคะ เมืองเซี่ยงไฮ้ ตอนนี้ทีมไทยเราไทย pavilion เราไปออกงานอยู่
โอ้โห
ซึ่งเดี๋ยวไปออกงานเนี่ย ราคาก็คือ
จะสูงขึ้น
ไม่ไม่ได้
อาจจะสูงขึ้น
จริงๆจริงๆพอส่งออกอะราคามันไม่ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคือ
อืม
อ้าว อ้าวตอนนี้ขึ้นไปเป็นสองล้านสองแสนแล้ว
โอ้
โอ้โหอย่างรวดเร็ว
ไม่มีผงชูรส ไม่มีผงชูรสนะจ๊ะ
อยากอยากอยากจะบอกว่าอยากจะกราบลูกค้าตรงนี้
โอ้
จ้าโอ้
ย น่ารักมาก
โอ้โหดูดิ
โอ้โหเจ้าของโรงงานนะน่ะ
เอฟซี สุดยอดเอฟ ซี แบบโชว์พลังสุดจริงนะ
จริงๆจริงๆจริงๆตื้นตันนะพูดแล้วเดี๋ยว
ครับครับ
โอ้นี่ นี่คือสิ่งที่ผมไม่บอกให้นะนี่คือความดีที่พี่ช่วยผมเบื้องหลังมาเสมอ
หัวใจนะ ครับ
เนี่ยคือความดีที่ตอบแทนวันเนี้ยผมเชื่อว่าของมันส่งตัวเองด้วยตัวพี่ทำราคามาดีมากด้วย
สต็อกจะหมดแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ผมผมดีใจมากที่คนที่เขาสนับสนุนผมคนที่รักผมแล้วได้รับการตอบรับจากทุกคนกลับไปเป็นการชดเชยขอบคุณมาก
อือหือ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ยอดครับ
โอ
จากหัว้ใจครับโอ้โห
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เอาทิชชู่หน่อยฮะ
คือ คือ จริงๆก่อนมาเลยไม่ไม่ได้คาดหวังนะคะแล้วเพราะว่าเราอยากจะ ต้องบอกว่าคืนกำไรให้ลูกค้าจริงๆ
อ่า
แต่ว่า ในระหว่างที่ไลฟ์เนี่ยเรานึกถึงปณิธานของบริษัทเราเรามีตู้ธรรมะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมีตู้ธรรมะที่ที่ที่เราก็ไปทำบุญเนาะแล้วเราก็เหมือนกับ
อืม
ได้ได้ให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ
ครับ
ได้ส่งต่อได้ส่งต่อสิ่งดีที่ทุกคนอุดหนุนมาเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาจะไปส่งต่อตอนนี้คนที่เข้ามาเนี่ยหมื่นสองทุกคน
ได้ส่งต่อได้ส่งต่อใช่ใช่ใช่ จริงๆค่ะ
วันนี้ถ้าท่านมีเวลาที่จะได้กดตรงนี้ทันนะ ตอนนี้ ออกไป ห้าพัน บ้านแล้วที่คุณเห็นอยู่เนี่ยเวลาเนี่ยถ้าผมเอาตะกร้าลงคุณจะไม่ได้กดมันอีกเลยนะตอนนี้จะเจอกันอีกทีคือวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดตอนนี้สี่ห่อหนึ่งร้อยคุณหาแบบนี้ไม่ได้แน่สี่ห่อหนึ่งร้อยครับวันนี้โรงงานมาเองไม่มีผงชูรสแล้วทุกคนดูนี่คือสาหร่ายเทมปุระเอาสาหร่ายนำเข้ามาจากเกาหลี
อ่า
ทุกคนแย่งกันกินตัวเนี้ยจนของเอามาแจกนี่คือหมดแล้วตัวอย่างนี่คือหมดแล้ว
หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง
ทุกคนที่ดูอยู่วันนี้คือโอกาสของทุกคนทุกคนกดตะกร้านี่คือออกไปห้าแสนแล้วทุกคนกดตะกร้า